ดีค่ะ เอฟ ซี ช่องนางฟ้าพารวยนะคะ วันนี้แอดมินพามาอยู่ที่วัดพันศรีนะคะ และนี่ก็คือโบสถ์วัดพันศรีนะคะ ที่ช่องนางฟ้าพารวยนะคะ ก็เป็นสะพานบุญให้เนาะวันนี้นะคะแอดมินมาตามคุณแม่ฮิงให้นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คุณแม่ฮิงงวดที่แล้วนะคะ ให้สองเจ็ดออกสองหนึ่งนะคะเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน ให้เป็นตัวเลขนะคะ งวดก่อนนั้นนะคะ ให้หนึ่งสามศูนย์ออกศูนย์สามนะคะท่านผู้ชมให้มาเป็นตัวเลขก็ออกเป็นตัวเลขนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องกลับให้มันถูกเนาะ <laughs> นะคะท่านผู้ชมก็นิดๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ คุณแม่หิงก็บอกว่าฝันเป็นตัวเลขอีกนะคะ เดี๋ยวจะฝันว่ายังไงนะคะ เราไปฟังคุณแม่หิงเลยค่ะ สวัสดีค่ะแม่หิง
จ้าสวัสดีค่ะ
โอ้ยงวดที่แล้วเสียดายเนาะ
จ้า <laughs> จ้าแม่ก็ลืมคิดว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
ให้สองเจ็ดไปออกสองหนึ่ง นะคะ อ่า
แม่เอาแต่เก้ากับหกตัวเดียวกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ ให้มาเป็นตัวเลขนะคะ
แต่เราเอามาเป็น
เออ เราเอาไม่เป็นเนาะโอ้ยเสียดายจริง
ใช่ งวด งวดนี้ก็ได้ตัวเลขเหมือนกัน
ๆ ตัวเลขอีกแล้ว
จ้าแต่ฝันสองฝันนะ
โอ้ มีลุ้นเนาะ
อืมฝันสองฝัน
มีลุ้นอีกนะคะ ท่านผู้ชม ฝันว่าไงบ้างคะคุณแม่
ก็ฝันคืนแรก พระแรกเนาะพระตั้งแต่ต้นงวดมาต้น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 เลยเนาะฝัน
ค่ะ
ฝันว่าคนตายบ้านเลขที่เขาก็หนึ่งสี่ห้า
อืม
อายุเขาก็เจ็ดสิบห้า
ค่ะ
จ้าฝันว่าเขาตาย
อ๋อ
ฝันสั้นๆแม่ก็เลยเอาบ้านเลขที่เขาก็อายุเขามาบอก
อ๋อค่ะ
จ้า เออแล้วก็ฝันสองก็ฝันวันโกนวันพระที่ผ่านมา
อืม
ฝันลุกมาก็ตีสามเนาะ
ค่ะ
แม่ฝัน ฝันว่าโอ้ยนั่งคุยกันอยู่หลายคนอยู่
อืม
ฝันอยู่กันหลายคนนั่งคุยกันอยู่ มีคนเขาว่า เออ เราฟังเด้อวิทยุเขาจะออกประกาศผลแล้วรางวัลเลขท้าย
โอ้
เออเป็นบอกตัวเลขเลยงวดนี้
ค่ะ อ๋อ
บอกว่าเออเลขท้ายออกตัวแล้วนะแปดสาม
ค่ะ
อืม
โอ้แปดสาม
เอ๊ะแล้วว่าโอ้แปดสามเลขก็บ่มักเลยเด้อเลขนี่นะบ่เคยมักจักเทื่อว่างี้แหล้วเนาะ
อืม
แม่บ่มักบ่ชอบเลยเลขออกแบบนี้ พอก็ว่าโอ้ยแปดสามมันคือเลขผู้ใดเนาะนึกในใจมันคือเลขผู้ใดเนาะนึกไม่ออกว่าเลขผู้ใดแต่ฝันเนาะ
ค่ะ
เออพอพอสุดท้ายก็เออเราฟังผลรางวัลที่หนึ่งมาจะมาแล้วเด้อเราเงียบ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 เขาว่าเงียบคุยกันเยอะแยะเลยหลายคนเขาว่าเงี้ย
อืม ค่ะ
ว่าเงียบก่อนเด้อเขาจะประกาศผลแล้ววันที่หนึ่งตามมาเขาว่า
อืม
เออเราฟังเราฟังเด้อเขาว่าจะออกเลขหยังเขาแต่แม่จำได้เขาว่าเขาบอกแค่สามตัวเลขหน้าแม่จำไม่ได้
อ๋อ คือเขาบอกหกตัวแต่ว่า
บอกหกตัวแต่จำจำไม่ได้
เราจำได้แค่สามตัวโอ้ยสาธุ
ใช่จำได้แค่สามตัว
ขอให้มาสามตัวเนาะ
อืม
ค่ะ โอ้ย
แม่กับแม่กับ
มาเป็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชม
อืม ตัวนี้ได้ตัวเลขบอกอยู่ แต่ไม่รู้เข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ค่ะ
เพราะ ยังไงถ้าเข้ายังไงก็แม่ก็ไม่ได้บังอะไรหรอก ขอให้ช่วยทำบุญโบสถ์ให้เสร็จ
ค่ะ
คนละเล็กคนละน้อยเริ่มต้นที่
อืม
สิบเก้าบาทก็ได้อืมหรือใครจะมีน้ำใจเยอะกว่านั้นก็ได้
ค่ะ
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะเพราะว่าตอนนี้โบสถ์มันขัดสนเรื่องปัจจัยอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะท่านผู้ชม
จ้า
ค่ะ คุณแม่
อืมจ้าแม่ฝากว่าเออถ้าเลขเข้าเผื่อเผื่อบางมี เอฟ ซี ใจผู้ใจบุญ
อยากโอนมาร่วมสร้างโบสถ์ก็ใต้คอมเมนต์เลขบัญชีนะคะ
ใช่ ใช
ใต้คอ่มเมนต์เนาะ ก็ไลน์กลุ่มแม่ฮีงก็ใต้คอมเมนต์
ใช่
อ่า แล้วแล้วทีนี้ล่ะคะคุณแม่เลขอะไรคะคุณแม่
เลขสามตัวมันเขาประกาศผลมาหกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ใช่ แม่บอกว่าโอ้ย้เลขพี่น้องอีกแล้วแม่ไม่ชอบเลยเลขนี่เลขพี่น้องอีกแล้ว
โอ
ออกเลขไม่สวยเลยแม่ว่างี้
อืม อ
มันืเลขเลขออกไม่สวยแม่ว่าโอ้เลขบ่ชอบบ่มักเลยแม่ว่างี้นะ
ม ค่ะ ค่ะ ไม่ชอบไม่ชอบนี่แหละท่านผู้ชม
อืมมันเผื่อเผื่อมันจะมาเนาะแม่ก็เล่าบอกสู่กันฟัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าไม่เขาไม่ให้ตีเป็นตัวเลขเลยงวดนี้เขามาบอกเป็นตัวเลขเลยเนาะ
อืม มา มาบอกเป็นตัวเลขสามงวดแล้วเนาะ
อืมจ้ะใครเอาเป็นก็เอาเป็นเด้อใครเอา
ค่ะ ตอนนั้นก็หนึ่งสามศูนย์
อืม
มันออกสามศูนย์ศูนย์สาม
ใช่ใช่ ใช่
อ่า อีกงวดถัดมาก็สองเจ็ด
ใช่
มันออกสองหนึ่ง
ใช่
นะ อ่างวดนี้อีกนะคะท่านผู้ชมก็มีลุ้นอีกแล้ว
ใช่ ใช่
จะได้เงินสร้างโบสถ์ไหมเนาะนี่ แอดมินก็ลุ้นตามนะคะคุณแม่
อืมเผื่อมีคนใจบุญ
เนาะอ่ะ
เอฟ ซี ใจบุญเนาะ
ค่ะ โอ้ ขอให้มันๆปังๆนะคะอ่ะ
เผื่อเข้าสามตัวมา
คุณแม่
แล้วก็เผื่อทุกสามตัวมา เอฟ ซี ถูกมาก็เผื่อได้สร้างสร้างเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โอ้ยทำไงเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เผื่อได้เข้าได้ช่วยกันสร้างโบสถ์
โอ
แม่ไม่ได้หวังอะไรหรอก
้ ค่ะ ช่องนางฟ้าพารวยของเราก็เป็นสะพานบุญกับแม่ฮีงนะคะ ในการสร้างโบสถ์วัดพันศรีเนาะ
จ้ะ
ค่ะ คุณแม่ อ่า โชว์เลขเลยค่ะ คุณแม่
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ เอฟ ซี ได้แคปเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ต้องกลับไหมคุณแม่ กลับไหม
แล้วแต่เขากลับ
เก้าหกเป็นเก้าได้ไหม เจ็ดเป็นหนึ่งได้ไหมเนาะ
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ แล้วแต่ท่าน F เอฟ ซี เนาะจะชอบเนาะ ก็
ค่ะ
หกเป็นเก้า เจ็ดเป็นหนึ่ง อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อเหมือนงวดที่แล้วหลุดไปไม่ได้บอก
อืมใช่ โอ้ มีแค่นี้นะคะ ให้แค่นี้เนาะ หนึ่งห้าสี่ เจ็ดห้า นะคะ แล้วก็ เอ่อ หกแปดเจ็ด กับแปดสาม อันนี้คือ ฝันแบบ
ฝัน เขาประกาศผลรางวัล
ประกาศผลเลยนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะ แคปหน้าจอเนาะ โอเคนะคะ คุณแม่ก็ยังไงนะคะ หาก หากต้องการจะร่วมสร้างบุญ ก็ย้ำอีกทีเนาะอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แอดไลน์คุณแม่เบอร์โทรคุณแม่นะคะ โอเคเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับแอดมินแล้วก็แม่ฮีงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ โชคดีทุกท่านค่ะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ